มะเร็งช่องปากเป็นมะเร็งที่สามารถพบได้หลายเป็นอันดับหกของมะเร็งทั้งหมดในประเทศไทย โดยเป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกปีละเกือบ สองแสน ราย ปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งช่องปากนั้นได้แก่ การสูบบุหรี่หรือยาเส้น การดื่มสุรา การเคี้ยวหมาก การใส่ฟันปลอมที่หลวมเป็นประจำ การรักษาความสะอาดช่องปากได้บ่ดี การรับประทานอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ การสัมผัสแสงแดดเป็นเวลาโดนๆ รวมถึงการติดเชื้อ เอช พี วี ซึ่งเป็นเชื้อชนิดเดียวกับสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเป็นต้น ลักษณะของมะเร็งช่องปากนั้น สามารถพบได้เทิงที่เป็นก้อนบวม ผิวบ่เรียบ หรือเป็นแผลเรื้อรังที่บ่เจ็บ และบ่เซาเองในสองสัปดาห์ นอกจากนั้นยังมีฮอยโรคบางอย่างที่บ่แม่นมะเร็งช่องปาก แต่อาจเปลี่ยนแปลงไปเป็นมะเร็งช่องปากได้ โดยฮอยโรคนั้นมีลักษณะเทิงที่เป็นฮอยโรคสีขาว ฮอยโรคสีแดง ฮอยโรคสีขาวปนแดง หรือเป็นแผลก็ได้ ซึ่งหากเราสามารถตรวจพบมะเร็งในช่องปาก หรือฮอยโรคก่อนที่จะเป็นมะเร็งช่องปากได้เองตั้งแต่ระยะแรกๆ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น ต่อมาก็จะสอนวิธีการตรวจช่องปากเองอย่างง่ายๆเด้อจ้า การตรวจเนื้อเยื่อในช่องปาก ต้องตรวจให้ครบทุกหม้อง บ่ว่าสิเป็น ริมฝีปาก กระพุ้งแก้ม เหงือกเทิงหน้า เหงือกเทิงหลังฟันกรามล่าง เพดานแข็ง เพดานอ่อน ลิ้นทั้งเทิงกับทั้งข้าง รวมถึงใต้ลิ้น และพื้นช่องปาก โดยที่เราสามารถจะตรวจเนื้อเยื่อในช่องปากเอง ได้จากการเบิ่งผ่านกระจก วิธีการตรวจริมฝีปาก เฮ็ดโดย สังเกตริมฝีปากทางนอก ว่าพบความผิดปกติบ่ หลังจากนั้นใช้นิ้วมือจับริมฝีปาก ดึงริมฝีปากออกมาเทิงหน้า และปิ้นเบิ่งเนื้อเยื่อเทิงใน ให้เบิ่งทั้งริมฝีปากบน และริมฝีปากล่าง ขณะที่เบิ่งก็ให้สังเกตเหงือกเทิงหน้า ทั้งบริเวณฟันบนกับบริเวณฟันล่าง ไปนำกัน การตรวจเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้ม เฮ็ดโดย ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลาง จับเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มเทิงใน นิ้วโป้งจับกระพุ้งแก้มเทิงนอก แล้วดึงไปข้างๆ โดยตอนที่ตรวจนั้น ให้สังเกตเบิ่งเหงือกหลังฟันกรามล่างไปนำกัน การตรวจเพดานปาก เฮ็ดได้โดย แหงนหน้าขึ้นสูงสูง แล้วเบิ่งเข้าไปในปากผ่านกระจก การตรวจลิ้น เฮ็ดได้โดยใช้ผ้าก๊อซหรือกระดาษทิชชู่ช่วยจับปลายลิ้น แล้วดึงลิ้นออกมาเทิงหน้า เพื่อเบิ่งลิ้นทางเทิง จากนั้นให้ปลิ้นลิ้นไปเทิงซ้ายและเทิงขวา เพื่อเบิ่งลิ้นทางข้างนำ การตรวจใต้ลิ้นและพื้นช่องปาก เฮ็ดได้โดยใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าก๊อซช่วยจับตรงปลายลิ้นคือเก่า แต่ให้ยกลิ้นขึ้นไปหาเพดานปาก หรือสิยกลิ้นแตะเพดานปากเองก็ได้ จากนั้นสังเกตเบิ่งใต้ลิ้นและพื้นช่องปากไปนำกันว่ามีความผิดปกติบ่ ความผิดปกติที่พบตามหม้องต่างต่างนั้น สามารถพบได้ทั้งที่เป็นก้อนนูน เป็นแผล และการเปลี่ยนสีของเนื้อเยื่อไปเป็นสีขาวหรือสีแดงกว่าปกติ หากตรวจพบสิ่งผิดปกติในช่องปากของเจ้าของ ให้ฟ้าวไปพบหมอหรือหมอฟัน ในโรงบาลใกล้เคียงโดยเร็วที่สุด